เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกมโกโกมอนกันอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาทำการซื้อน้องผีนะครับผมหลายๆคนสอบถามมาว่าผีหาจากไหนนะครับผมตัวนี้เลยนะฮะนี่เมกานะครับผม ก็จะเป็นแพ็กเกจนะครับผม Star Pass นะครับผมนะเป็นแพ็กเกจ Pass เนาะนี่ Adventure Pass นะครับผม แล้วก็ต้องซื้อเลเวลเนี่ยจนถึงเลเวล150เลยนะครับผมถึงจะได้ผีเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราทำการซื้อเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับผม pass เนี่ยเข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมนะพาสปอร์ตตรงนี้นะครับนี่กดเข้ามาก่อนเผื่อใครที่แบบหาไม่เจอเนาะแล้วก็ quest ตรงนี้นะครับผมใครจะทำแบบ quest ประจำวันก็ได้นะครับผมนะ quest ประจำวันก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่อยากทำ quest ประจำวันนะครับผมอยากแบบเติมทีเดียวนะฮะอัดเลยอะไรประมาณนี้นะฮะได้ของทีเดียวเลยก็ซื้อพาสนะครับผมนะ ซื้อ600นะครับผมนะตรงนี้ก็ได้หรือใครแบบเหลือ coin เยอะๆก็จะซื้อเป็น 1,000 ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อเป็น600ก็แล้วกันเนาะ นี่นะฮะ ซื้อแล้วจะไม่สามารถคืนเงินได้นะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรฮะจัดไปเลย นี่นะครับผมเราก็จะได้ของด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมท่านผู้ชมตามเลเวลเนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการซื้อค่า EXP นะครับผมนะ 8,000 เนี่ยนะครับผมจะถึงเลเวล 95เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เลเวลทั้งหมดเนี่ยเราจะมีที่150เวลนะครับผมนะ นี่ เห็นไหม เมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว600เนาะแล้วก็ซื้อตรงนี้ไปอีกนะครับผม 1,000 นะครับผม 1,000 ก็จะเป็น 1,600 นะฮะซื้อไปเลยเดี๋ยวเรารับของรางวัลก่อนนะครับผมนะ รับก่อน นี่โอ้โหคนดูของได้เพียบเลยนะครับผมนะ ได้ทั้งเศษได้ทั้ง เซเลบีนะครับผมนะ มีทั้งอาหารนะโอ้โหกระเป๋าเต็มอ่ะคนดูดูดิ นี่ได้ทั้ง pass ได้ทั้งอะไรนะฮะแล้วก็กระเป๋าเรามันเต็มด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเคลียร์กระเป๋าก่อน นี่นะครับเคลียร์ แล้วก็มีตัวโปเกมอนเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพงูไปก่อนละกันนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้ อัพงูไปก่อน อ่ะเรามาดูกันต่อนะครับผม ทางด้านของ pass นะครับผมนะ ก็อัพของต่อ นี่ quest นะครับผม ถึงเวล96แล้วก็เหลืออีก50นะครับผมประมาณ50กว่าเวลนะฮะ อันนี้ขึ้นมาเป็น118โอ้โหคำนวณยากว่ะคนดู คำนวณยากมากฮะ50เวล เดี๋ยวเราเอาสัก500ก่อนก็แล้วกันนะคนดูนะ เพราะว่าผมเขาคำนวณไม่ถูกเลยว่ะ EXP บวก 8,000 ผมว่าน่าจะต้องซื้อ1,000 2รอบนะคนดูนะ น่าจะต้องซื้อ1,000 2รอบแหละครับเพราะว่าเนี่ย มันบวก EXP ผจญภัยอะแค่ 1,000 ไม่คุ้มเลยต้องซื้อ1,000แหละฮะอันนี้ อ่ะ นี่นะครับผมนะครบเลยฮะคนดู จะใช้ทั้งหมดเนี่ย2,600นะครับผม 2,600 นี่ประมาณนี้เลยแล้วเราก็กดรับเลยฮะ ได้สลามด้วยนะครับผม แล้วก็ได้หมาสายฟ้านะครับผมอีกหนึ่งตัวนะ ถ้าเกิดว่าปิกาจูเข้ามานี่น่าจะได้ใช้แล้วก็นี่ครับผมตัวที่คนทำตามหากันนะน้องผี นี่มาแล้วนะครับผมนะ สำหรับคนที่ถามว่าแบบ เติมใช้งบเท่าไหร่นะครับผมใช้คอยเท่าไหร่ก็ราวๆประมาณ 2,600 คอยนะครับผมนะ 2,600 คอยก็ได้น้องผีมาใช้เลย นี่นะฮะก็ได้เป็นตัว S บวกมา2ตัวนะครับผม นี่อันนี้ก็คือไอเทมนะฮะที่ได้มาเนาะจากการเติมพาร์ทนะครับผมแบบตันเลยนะ ได้เพชรมาอีก 12,000นะครับผม กับอันเดิมด้วยนะก็ได้เพชรมาราวๆเกือบ30,000นะครับผมเพราะว่าเพชรผมใช้ไปหมดแล้วเนาะนี่ได้กลับมาเกือบ30,000เลยนะฮะ พาร์ทเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สอบถามมาก็ทำคลิปให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะยังไงถ้าเกิดว่า ชอบใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม